าง ชัดเจนแล้วก็ยาก
สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันยากใช่ไหม
คือ เพิ่งปล่อยไปเมื่อตอน6 โมงจริงๆแล้วตัววิดีโอเต็มที่โปรโมทนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมเล่าได้ไหมหรือว่าจริงๆการปล่อยวิดีโอแล้วแต่คนจะตีความ
อืม
หรือว่ามันเล่าได้ปะ
เล่าได้เล่าได้ไหมวอ
มันแล้วได้
มันเล่า
เล่าได้
คอนเซปต์เราต้อง
ได้ใช่ไหม อ๋อเราต้องเล่า
นั่นแหละชัดเจนไปแล้วไง
เพิ่งปล่อย
ไม่ คืออย่างคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตเนี้ยครับคือมันคือการทดลองที่ unknown experiment คือเราไม่รู้ว่าเราทดลองแล้วมันเป็นยังไงแต่ว่าในโลกของคอนเซปต์คอนเสิร์ตเนี้ยคือ
อืม
เฮ้ยหรือเราไม่ได้วะ
เอ้าไม่ทันแล้ววอ
ไม่รู้
ต่อนิดนึง
ไม่ลองคิดภาพดูไงหรือว่าไปรอดู
ไม่เห็นแต่พูดแล้วพูดแล้วก็ต้องเอาให้จบ
ในคอนดีกว่าผมว่า มันน่าสนใจ
นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ไม่ผมลองคิดตามไงถ้าเกิดมันคอนเซปต์ ลองเล่าเป็นภาพมาแล้วอะ
เดี๋ยวมันจะไปบล็อกใช่ไหม
ซึ่ง เออในคอนมันน่าสนใจกว่า และอันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้คือผมเพิ่งลองฟังที่เล่าแต่ว่ามันตามภาพไปแล้วใช่ไหม
มันตามภาพแต่ว่าทีเนี้ยคือเลยคิดว่ามันก็มีคนส่วนมากจะตีความยังไม่ค่อยถูก
อ่าถ้างั้น
งั้น
ผมก็เลยไม่รู้ว่า
เราวอรู้ไหมว่าคอนเซปต์จริงๆคืออะไรคือวอรู้ป่ะ
ผมรู้
อ๋อว่าจะถามซะหน่อยว่าวอตีความว่ายังไงแต่รู้ความจริง
ผมรู้
ใช่ผม
รู้
ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะว่างานมันไม่ชัดหรือว่าอะไรเพราะว่าคนตีความไม่ถูกอะไรเงี้ย
ไม่ตอนของผมก็ไม่ได้บอกอะไร
อืม
เออก็แบบ ไปอยู่ในงานเลย
อืมเนาะมันก็จะเป็นบรรยากาศ
อ๋อโอเคอ่ะตามนั้น
บอกได้ผมคิดมาละ ผมคิดว่าผมรู้สึกว่ามันบอกคร่าวๆได้
พี่เชื่อในตัววอ
ใช่
อ่ะได้งั้นผมก็เชื่อ
มากๆในเมื่อวออนุมัติแล้วเอาซะหน่อยอยากให้
คุณบอกได้ แบบคอนเซปต์
เออคอนเซปต์
คอนเซปต์มันก็คือ
เผื่อว่าเขาจะแต่งตัวให้เข้ากับคอนเซปต์กัน
อืม
อย่างมูดวิดีโอที่ปล่อยไปมันจะเห็นว่ามันจะมีภัยพิบัติมากมาย
ไปงาน
อืมอืมอืม
หมดแล้วอันนั้นแล้วมันพอมันเป็นภาพเทาๆอ่ะมันเลยจะสื่อถึงโลกอ่ะมันล่มสลายไปแล้วแหละ
อืม
จริงๆแล้วตรงนั้นมันเหลือแค่ผม แต่แค่ เราอยากได้มันกลับมาหรือว่าเราจะเอาตัวเองไปใส่ไหนๆอันนั้นคือคอนเซปต์มัน
เฮ้ย
อ่า
ก็คือแบบ
อันนี้คือเรากำลังพูดถึงคอนเสิร์ตอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของอันนี้ก็คือมันจะเล่นกับความ
ล้ำเหมือนกันเนาะ
เงินความเทคโนโลยีความ
โอเค
อะไรแบบนั้น
พอ จบ
โอเคโอเคโอเค
ประมาณนั้นพอไปดูในงาน
โอเค
รู้แล้วว่ารักคืออะไร